วิธีตรวจสอบว่าธนาคารของเราผูกพร้อมเพย์ด้วยอะไร ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเช็คธนาคารของเรานะคะ ว่าเราได้ทำการสมัครหรือว่าผูกพร้อมเพย์ด้วยเบอร์หรือบัตรประชาชน ซึ่งวิธีการเช็คนะคะทุกคนทุกแอปธนาคารจะมีวิธีการเช็คที่คล้ายๆกันนะคะ ซึ่งของน้ำก็จะยกตัวอย่างเป็นธนาคารกรุงเทพ อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่แอปธนาคารของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาที่ตัวนี้บริการอื่นๆ บริการอื่นๆ ด้านล่างขวามือ และนะคะให้เราปัดขึ้นจนสุด ปัดขึ้นและหาคำว่าพร้อมเพย์ หาคำว่าพร้อมเพย์ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะก็ให้เราใส่รหัสผ่านของเรา ตัวนี้น้ำขออนุญาตข้ามไปเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะโชว์ข้อมูลการลงทะเบียนของเรา ว่าบัญชีสะสมทรัพย์ บัญชีตัวนี้ ได้ทำการลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยอะไร เขาก็จะขึ้นนะคะ ถ้าเราลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเบอร์และ บัตรประชาชนพร้อมกัน เขาก็จะขึ้นทั้งสองอย่าง แต่ถ้าหากเราผูกด้วยบัตรประชาชนก็จะขึ้นแค่อย่างเดียว ถ้าหากของใครนะคะที่มีแค่เบอร์แล้วอยากจะเพิ่มบัตรประชาชน เราก็เพิ่ม เราก็กดไปที่คำว่าลงทะเบียนแล้วก็ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชนได้เลย และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเช็คว่าพร้อมเพย์ของเรานะคะ ผูกด้วยเบอร์หรือว่าเลขประจำตัวประชาชนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ